ถ้าเข้าใจการละความตระหนี่นั้น ให้เป็นไปในเรื่องของการละความตระหนี่ในอารมณ์นะคือ ละเอียดปราณีตขึ้นจากรูป นะ รูปธาตุนะ ขึ้นเป็นการไม่ตระหนี่นะ การละความตระหนี่ในอารมณ์ ได้มาแล้วก็พยายามละพยายามทิ้งอารมณ์ นะ ไม่หวงแหนเอาไว้ นะและที่สุดตัวความตระหนี่ยัง ไปถึงจุดของอวิชชา นะ ตำแหน่งของอวิชชาเนี่ยผู้เจ้าแทนด้วยความตระหนี่เลย นั่นคืออะไร การตระหนี่ในจิตมโนวิญญาณนั่นเอง นะเราเสียดาย มโน คือใจ ไม่อยากทิ้ง นะก็เลยทำให้ เราต้องเกาะมโนไปเรื่อยๆเมื่อดวงมโนดวงหนึ่งดับก็เกาะดวงใหม่ดวงใหม่ดับก็เกาะดวงใหม่อีก ก็เลยทำให้มีการโน้มไปสู่อารมณ์ เป็นการสร้างภพชาติชรามรณะต่อไปไม่มีที่สิ้นสุด นั่นเป็นเพราะความตระหนี่ในจิตมโนวิญญาณนั่นเองนะ ดังนั้นการละความตระหนี่เนี่ยถ้าเราเข้าใจมันจะไปถึง ขันธ์ต่างๆอันเป็นนามธรรมทำให้ เราละความตระหนี่ได้ครบขันธ์ทั้งห้านะ